กาพย์ฉบัง 16 อ่านทำนองโอ้เอ้วิหารราย พระใจสุริยาเออเงยผู้มีพาพระเอิงเงยมเหสีมาที่ละในลำเอยสำเภาเอ้ยข้าวปลาไปเออเงยไม่เบานารีเออเงยที่ยาว ก็เอาละไปในเออเพตราเอยเท่าแก่เช่าแม่เออเงยแสมาเสนีเออเงยเสนาก็มาในลำเอยสามเผาเอ้ยตีมาล่อชอใบเออเงยใส่เสาวายุเออเงยพายุเพรา สำเภาละก็ใช้เอยบายไปเอยเพตรามาในเออเงยน้ำไหลคำชาวเออเงยเปล่าใจ ที่นายละมาหาเอยวารีเอยพระสุธาอาศัยเออเงยไม่มีราชาเออเงยนารีอยู่ที่พระแก่เออแลดูเอยปลาก็โหโลมาเออเงยราหูเฮราเออเงยปลาถู มีอยู่ละในน้ำเอยครามไปเอยราชาวาเวเออเงยหะหรือไทยวายยุพาเออเงยคลาคลาย มาในละทะเลเอยเอกาเอยแลไปไม่ปะเออเงยพระสุธาเปล่าใจเออเงยในนาโพรเพรเวลาเอยลาตรีเอย